แต่ถ้าพูดถึงเครื่องรางของขลังประเภทมีดหมอมีอยู่ท่านหนึ่งซึ่งความเข้มขลังนั้นเป็นที่รู้จักกันดี มีดหมอหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพหรือพระครูนิวาสธรรมขันธ์หรือหลวงพ่อเดิมพุทธสโรท่านคือเทพเจ้าแห่งนครสวรรค์ท่านเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากใครๆก็รู้จักท่านในสมัยที่หลวงพ่อเดิมท่านยังมีชีวิตอยู่นั้นท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้ให้แก่ศิษยานุศิษย์หลายอย่างเช่นเหรียญรูปท่านพระรูปเหมือนงาแกะรูปสิงห์นางกวักต่างๆตะกรุดผ้ายันและมีดหมอประวัติมีดหมอหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเดิมท่านได้ศึกษาวิชามีดหมอจากหลวงพ่อขำวัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ต่อมาท่านก็ได้สร้างมีดหมอหรือมีดเทพศาสตราวุธขึ้นมาเองที่ท่านสร้างไว้มีสองขนาดมีดหมอขนาดใหญ่เรียกว่ามีดควานช้างท่านได้สร้างมีดเล่มใหญ่ให้แก่ควานช้างของท่านซึ่งมีขนาดทั้งด้ามทั้งฝักยาวประมาณหนึ่งศอกเพื่อบังคับช้างให้เชื่องเพราะว่ากันว่าหลวงพ่อเดิมท่านชำนาญวิชาคชสารขนาดเล็กลงมาเรียกว่ามีดหมอปากกาใช้พกพาติดตัวได้ท่านได้เริ่มสร้างมีดหมอตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกบางก็ว่าสร้างราวๆปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ก็แล้วแต่ตำราแต่ละเล่มที่ค้นคว้าหาหลักฐานกันมาได้ในช่วงสมัยแรกๆนั้นศิษย์แต่ละคนต่างว่าจ้างช่างทำกันเองแล้วเอามาให้หลวงพ่อลงจานอักขระและปลุกเสกให้ต่อมามีคนสนใจมากขึ้นทางวัดก็ได้จ้างช่างชาวอำเภอพยุหคีรีให้ตีมีดส่งวัดโดยตรงช่างตีมีดมีหลายคนอาทิช่างไข่ช่างฉิมช่างสอนช่างแม้นซึ่งแต่ละช่างจะมีเอกลักษณ์ของตัวมีดของตนเองต่างกันไปโดยจะเน้นแกะสลักใบมีดเป็นลายต่างๆเช่นลายเทพนมลายนาคเกี้ยวลายน่องสิงลายกนกผีเสื้อและลายเสมาใบโพเมื่อช่างทำใบมีดเสร็จแล้วก็จะส่งต่อให้ช่างทำด้ามและฝักทำต่อส่วนที่เป็นตัวด้ามถ้าเป็นมีดเล่มใหญ่จะมีด้ามเป็นงาและฝักเป็นไม้คูนส่วนเล่มเล็กก็จะมีด้ามเป็นงาและฝักเป็นงาจากนั้นก็จะส่งต่อไปให้ช่างทำเงินทำที่รัดปอกมีดและด้ามมีดมีดหมอหลวงพ่อเดิมนั้นว่ากันว่าเนื้อเหล็กที่นำมาใช้ตีเป็นมีดนั้นจะมีส่วนผสมประกอบไปด้วยตะปูสังควานอนซึ่งเป็นตะปูในสมัยโบราณที่ใช้ยึดเครื่องไม้ในพระอุโบสถแทนตะปูตะปูโลงศพผีที่สัปเหร่อเก็บไว้บาดแตกชำรุดและเหล็กน้ำพีนำมาเป็นส่วนผสมใช้ทำมีดหมอการปลุกเสกมีดหมอของหลวงพ่อเดิมเมื่อช่างตีด้ามมีดและปอกมีดเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อเดิมจะบรรจุแผ่นตะกรุดที่ได้ลงเลขจานอักขระยันต์ต่างๆอักขระเลขยันต์ที่เป็นเอกลักษณ์คือคาถามงคลเก้าหรือหัวใจอิติปิโสแต่หลวงพ่อเดิมท่านจะเรียกว่าคาถาประขันเพชรสำหรับลงมีดหมอโดยเฉพาะนั่นก็คืออสังวิสุโลปุสะภุพะรวมทั้งผงวิเศษหรือผงอิทธิเจ และเส้นผมของท่านปลงไว้ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเข้าไปในแกนกลางของด้ามมีดจากนั้นจึงให้ช่างตีเข้าด้ามให้แน่นและรวบรวมมีดหมอทั้งหมดที่ช่างสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วให้หลวงพ่อปลุกเสกพร้อมๆกันอีกครั้งหนึ่งในฐานะเครื่องรางของขลังก็ถือว่ามีดหมอเป็นวัตถุมงคลศักดิ์สิทธิ์ชั้นยอดพุทธคุณมีดหมอของหลวงพ่อเดิมนั้นดีในทุกๆเรื่องเช่นเป็นมหาอุดอยู่ยงคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดป้องกันเขี้ยวงาป้องกันคุณไสยป้องกันภูตผีปีศาจร้ายได้เป็นอย่างดีเรียกว่าใช้ได้สารพัดสรรพคุณรวมทั้งสามารถเสริมสร้างบารมีเป็นมหามงคลแก่ผู้ที่มีไว้สักการะบูชาอีกด้วยและใครที่ชอบเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนหรือต้องนอนกลางดินในป่า